สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรองเท้าคู่ใหม่จาก Baudoin and Lange นะครับซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับวันนี้เขาออกรุ่นใหม่จะเป็นรุ่นไหนนะครับผมจะมารีวิวแล้วก็จะมา match look ให้ทุกคนดูกันด้วยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับอ่ะโอเคครับทุกคนรองเท้าที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับจากแบรนด์ Baudoin and Lange นะครับเราจะมารีวิวรองเท้าคู่นี้กันนะครับซึ่งปกติแล้วจริงๆต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้เนี่ยมาจากลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนเชื้อสายฝรั่งเศสกับเยอรมันผสมกันก็เลยหลากหลายทางด้านภาษาเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตอ่านว่า Baudoin and Lange แล้วกันนะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่ใหม่ที่ต้องบอกว่าเป็นทรงใหม่เป็นแบบใหม่ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับนี่คู่นี้จะเป็นคู่ที่เป็นพื้นยางนะครับหรือว่าจะเป็นกึ่งกึ่งคล้ายๆ sneaker นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ผมพูดนะครับว่า Baudoin and Lange เนี่ยปกติแล้วเขาจะเป็นรองเท้าสไตล์ Belgian loafer ตรงเนี้ยจะเป็นพื้นหนังนะครับแล้วก็ทรงข้างบนเนี่ยก็จะเป็น pattern เดิมของเขาก็คือจะเป็นสไตล์ประมาณนี้ซึ่งก็จะเป็นแบบ unlined loafers unlined loafers เนี่ยก็คือจะเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าไม่มีซับในหรือว่า layer ด้านในของตัวหนังเนี่ยจะไม่มีทำให้มันจะเป็นทรงที่ค่อนข้างใส่สบายแล้วก็เน้นความสบายมากกว่า structure นะครับ structure ก็จะเป็นแบบอ่อนๆแบบค่อนข้างแบบไม่มี structure แล้วก็เน้นใส่สบายอันนั้นก็จะเป็น signature ของเขานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาออกรุ่นใหม่ที่จะเป็นแนวรองเท้าผ้าใบเปลี่ยนจากพื้นหนังกลายเป็นพื้นยางแล้วก็มีโครงสร้างปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างรุ่นนี้เนี่ยนะครับชื่อว่ารุ่น Sagan Stride นะครับ Stride นี่น่าจะเป็นชื่อที่เขาเอาไว้ใช้เรียกรุ่นที่เป็นพื้นยางแบบนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เป็น pattern หน้าตาแบบเนี้ยด้านบนแล้วเป็นพื้นหนังเนี่ยเขาจะเรียกว่า Sagan อันนี้เขาก็เรียกว่า Sagan Stride รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Sagan Stride สี Clay นะครับเขาจะเขียนว่า Sagan Stride in Clay แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยจริงๆเขามีหลาย option นะเขามีหลายสีแต่ว่ารุ่นที่ The Decorum เอาเข้ามานะครับเขาใช้ชื่อเรียกว่า Suede Natural Sole นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นสี natural นะครับจริงๆเขามีสีที่เป็น dark brown ด้วยแล้วก็พื้นก็จะเป็นสีที่มันเข้มขึ้นมาด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมชอบสีที่มันเป็น natural ผมก็เลยเลือกสีนี้มากับข้างบนก็จะเป็นสีคล้ายๆออกไปทางเบจแล้วก็เหลืองนิดๆนะครับแต่เขาใช้สีที่ชื่อว่า clay นะครับแล้วก็ตัวหนังด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับนะครับเป็น calf skin หนังกลับแล้วก็ตัว trimming นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น suede นะครับสีออกแบบจืดลงมานิดนึงนะครับตัวขอบต่างๆงานตัดเย็บก็ต้องบอกว่าเรียบร้อยมากนะครับตามมาตรฐานของ Baudoin and Lange นะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเนี้ยบแล้วก็รายละเอียดดีมากๆอยู่แล้วนะครับคู่นี้ผมเรียกว่าเป็น sneaker ในคราบของโลเฟอร์แล้วกันเพราะว่า สัดส่วนเปอร์เซ็นต์อะไรหลาย ๆ อย่างมันค่อนไปทาง sneaker แต่เพียงแต่ว่าใช้ pattern ด้านบนเป็นของ Belgian Loafers ที่เป็นรุ่นของ Signature ของเขา เพราะฉะนั้นการตัดเย็บทุกอย่างดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพื้นยางต่อไปเป็นส่วนของ lining ทุกคน จะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย ปกติแล้วรุ่น Signature ของเขารุ่น Saucon Loafers เนี่ย มันจะเป็น unlined ถูกไหมแต่ว่ารุ่นนี้รุ่น Stride นะครับ ที่เป็น sneaker ของเขาก็คือจะมี lining นะครับทุกคน ก็คือจะเป็น full lining เลยนะครับ ข้างในทั้งหมดเนี้ยเป็นหนัง calf นี่ก็จะเป็นออกสีเนื้อเนื้อแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งเขาจะเว้นไว้แค่ตรงส้นนิดหน่อยตรงนี้นะครับ ที่จะไม่มี lining นอกนั้นก็จะเป็น lining แต่ว่าเท่าที่ผมสัมผัสดู lining เขาไม่ได้หนามากนะครับ ก็จะเป็น lining บางๆ เลยเทียบเท่ากับพวก dress shoe ต่างๆ น่าจะเป็น lining เดียวกับรุ่น unlined ที่มันจะมีบางส่วนที่มันจะมี lining ก็จะใช้ lining ตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ insole ทุกคน ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าหนังเนี่ย insole ก็คือจะเป็น insole ที่ติดไปเลย แล้วก็ใช้หนังที่มันเป็นวัสดุเดียวกับ lining มาแปะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามันค่อนไปทาง sneaker เนี่ยมันคือ เขามี insole แยก นี่ทุกคน หยิบออกมาเป็นแผ่นได้เหมือน sneaker เลยนะครับ ซึ่งตัว insole ตัวนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะมีส่วนของที่เป็นโฟม ก็คือเป็น cushion รองรับน้ำหนักของเท้าเราได้ดีนะครับ ถ้ามองด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นหนังที่เป็น insole หนังจริง ๆ ด้านใน แล้วก็รองด้วย padded insole อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งข้างในเนี้ยผมค่อนข้างแปลกใจนะทุกคน เพราะว่าเขาค่อนข้างคำนึงถึงเรื่องความสบายของรุ่นนี้มากกว่ารุ่นก่อนๆ รุ่นก่อนๆที่เป็น signature ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเป็นรองเท้าหนังที่ทำให้ใส่สบาย แต่รุ่นนี้เนี่ยมันจะเน้นไปทาง sneaker เลยก็คือข้างในเนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะเขาเจาะ insole เข้าไปแล้วก็บุ cushion เพิ่มเข้าไปตรงอุ้งเท้าด้านหน้าอีกเหมือนกันนะครับ มันจะมีส่วนที่มัน support ด้านในอีก เพราะฉะนั้นความสบายเนี่ยหายห่วงผมแอบลองใส่มาแล้วนะครับ จริงๆ แอบเปิดมาแล้วแหละ แต่ก็มา unbox ให้ทุกคนดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ยจริง ๆ แล้ว unbox ออกมาแล้วไม่ได้มีถุง dust bag ให้ข้างในนะครับ มีแต่ตัวรองเท้า ก็จะเป็นแนวคล้ายๆ พวก sneaker เนี่ยแหละทุกคนก็คือไม่ได้มีถุงผ้าไม่ได้มีอะไรให้ แต่ว่ามาเน้นปรับเปลี่ยนตรงด้านในซะเยอะนะครับรุ่นนี้ จากที่ผมสังเกตเนี่ยด้านในก็จะมีเป็นพวก detail เล็กๆ ของพวกเหมือนรองเท้าหนังที่เขาจะเน้นนะนะ มีกลิ้งกลิ้งขอบเป็นลายเล็กๆ แสดงถึงพวกความ craftsmanship ต่างๆ ของเขา แล้วก็มีปั๊มเบอร์ไว้ข้างในตรงนี้นะครับ ก็รุ่นนี้ที่ผมใส่นะครับ เป็นไซส์ สี่สิบ นะทุกคน ไซส์เดียวกับรุ่น Signature ปกติเลยนะครับ ปกติผมใส่ สี่สิบเอ็ด ถ้าเป็น sneaker จริงๆ ใส่ สี่สิบสอง ถ้าเป็นรองเท้าหนังเนี่ยผมจะใส่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งรุ่นนี้ลดไซส์หนึ่งไซส์ผมใส่ สี่สิบ เหมือนกับรุ่น Signature เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใส่รุ่น Signature ของเขาก็ยึดไซส์เดิมแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนเรามาพูดถึงพื้นหรือว่า outsole กันบ้างนะครับ พื้นเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกของรุ่นนี้ละกัน เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดที่สุดในรุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นพื้นยางที่เป็นสี natural นะครับ แต่ว่าที่ผมชอบเลยเนี่ยคือ เขาคงความเป็นสไตล์ที่มันค่อนข้างกึ่งไปทาง sartorial หรือว่า dress shoe ไว้ประมาณหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขาใช้พื้น sneaker ไปเลยทั้งหมดเนี่ย มันก็จะ casual ไปหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยเขายังมีความเล่น pattern ให้มันดูมีส้น เห็นไหมทุกคน แล้วก็มีเว้าตรงกลางตรงนี้ อันเนี้ยก็คือเป็น pattern ของพื้นยางของเขานะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีลายตามนี้เลย นี่ เป็นลายที่เอาจริงๆผมว่าก็สวยดีนะทำให้มันดูมี pattern มีมิติอยู่ด้านบน แล้วก็น่าจะเพิ่มแรงเสียดทานหรือว่าการยึดเกาะพื้นได้ดีกว่าพื้นเรียบๆนะ เพิ่ม traction ให้กับพื้นได้นิดหน่อย แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีเขียนอยู่เป็นรูปกุญแจ รูปมือ แล้วก็รูปที่เขียนว่า B and L นะครับ แล้วก็มีเขียนว่า Baudoin and Lange นะครับตรงนี้ นี่ตรงกลาง คู่นี้เป็นประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดโดยรวมดีไซน์โดยรวมผมชอบมากๆนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นการเอารุ่น signature ของเขามาทำให้เป็น casual มากขึ้น มาทำเป็น sneaker มากขึ้น แล้วก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ ยังคงความโฉบเฉี่ยว แล้วก็ elegance ในแบรนด์ของเขาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปในทาง sneaker จ๋ามากอ่านี่ทุกคนและอีกหนึ่งจุดข้อสังเกตเลยนะครับ signature ของแบรนด์เนี้ยคือตรงส้นข้างหลังตรงนี้นะครับ จะมีจุด สาม จุดที่เป็นแบบว่าสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อรุ่น signature ของเขาเนี่ยก็จะเป็นหมุดทอง สาม จุดตรงนี้ แต่ว่าพอรุ่นนี้เนี่ยเป็นพื้นยางเขาก็ไม่ลืมนะครับ ที่จะใส่เอกลักษณ์ของแบรนด์เขาไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นจุด สาม จุด แต่ว่าเป็นในเวอร์ชันพื้นยางเนาะดีไซน์รวมๆประมาณนี้นะครับทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปลอง match look กับรองเท้าคู่นี้กันครับ แล้วเดี๋ยวหลังจาก match look เดี๋ยวผมมารีวิวว่าความรู้สึกหลังใส่เป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ มาทุกคนหลังจากที่เราได้ลองใส่ไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยต้องพูดว่ามันเป็น sneaker คู่หนึ่งแหละ แต่ว่าผมจะให้คำนิยามมันว่าเป็น sneaker สไตล์ sartorial แล้วกัน sneaker ที่เหมาะกับการแต่งตัวแบบใส่สูทผูกไทหรือว่าเป็นแนวที่แบบเนี้ยบขึ้นมานิดนึง คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งแนวนี้ก็สามารถใส่ได้นะ มันจะให้ความที่มันโฉบเฉี่ยวแล้วก็เนี้ยบขึ้นมาหน่อย อันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าหลังจากที่เราใส่แล้วเนี่ยความสบายทุกอย่างมันเหมือน sneaker เลย sneaker คู่หนึ่งที่ครึ่งบนเป็นรองเท้าโลเฟอร์ มันสบายมาก แล้วมันก็ มี support ที่เป็น insole และอีกอย่างหนึ่งตรงอุ้งข้างหน้านี้อย่างที่ผมให้ดูตอนแรกมันก็มี support อยู่นะครับ สบายมากๆทุกคนแล้วก็ด้วยความที่มันมีความแบบเป็นทรงเดิมอยู่อะทำให้เรารู้สึกว่ามัน match ง่ายกับสไตล์ส่วนตัวของเราประมาณนั้นนะครับ เมื่อเทียบกับคู่เดิม ซึ่งคู่เดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าหนังที่ใส่สบาย เพราะว่า Baudoin and Lange เขาเน้นเรื่องของ unlined ถูกไหมไม่มี lining แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็น structure มาก ผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ตั้งไว้ก่อนว่า หนึ่ง คือรองเท้าหนังทั่วไปปกติ สอง คือรุ่น signature เขา Sagan Loafers เป็นรองเท้าหนังที่ใส่สบายขึ้น ส่วนรุ่นนี้เป็นรองเท้า sneaker ที่ใส่สบายกึ่งกึ่งระหว่างรองเท้าหนังกับ sneaker ผมรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วมันก็เติมช่องว่างของ category นี้ได้ดีมากๆนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งตัวแนวนี้แนว sartorial แนวเรียบร้อยที่ดูลำลองดูสบายขึ้นพื้นเป็น sneaker คู่นี้เหมาะหรือว่าใครเป็นสายผ้าใบอยู่แล้วที่อยากเพิ่มความเรียบร้อยให้กับลุคคู่นี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับ ผมว่าหนังกลับเป็น material ที่ทำให้ทุกอย่างมันดูดู casual ดู chill แล้วก็ดูเนี้ยบได้ในเวลาเดียวกัน ความสบาย เก้าจุดห้า นะครับ ให้ไปเลย ความเรียบร้อยวัสดุในการตัดเย็บใช้ดีมากๆนะครับ ให้ เก้า เหมือนกัน ส่วนเรื่องความคงทนนี่เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแล้วกัน เพราะว่าผมเพิ่งลองใส่ไปครั้งหรือ สอง ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นการใส่แบบลองๆในบ้าน แล้วก็ใส่ที่เมื่อกี้ match look ให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าความคงทนเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคู่นี้นะครับ Baudoin and Lange นะครับที่เป็นรุ่น Sagan Stride นะครับที่เป็นพื้น sneaker แบบนี้นะครับ มีขายที่ The Decorum ครับทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ Decorum มีหน้าร้านอยู่ที่ซอยอารีสัมพันธ์ห้านะครับทุกคนลองแวะไปดูกันได้ ลองแวะไปดูลองแวะไปลองเพราะว่าเขามีหลายแบบนะครับคู่นี้เนี่ยเขามีสีน้ำตาลเข้มด้วย แล้วก็มีสีนี้ที่เป็นสีน้ำตาลอ่อน ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ลองติดต่อที่ร้านเข้าไปลองเช็คไซส์ก่อนเข้าไปก็ได้ว่าไซส์เรายังมีเหลืออยู่ไหมนะครับ สุดท้ายยังไงรองเท้าก็แนะนำให้ไปลองที่ร้านดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าชัวร์กว่า เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ย sizing มันไม่เท่ากันนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงไปลองที่ร้าน แต่ผมจะบอกว่าคุ้มแน่นอนทุกคนใส่บ่อยแน่นอนนะครับคู่นี้ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ อยากให้ทำรีวิวคู่ไหน คอมเมนต์มาได้นะครับ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นรีวิวอะไร เจอกันครับ สวัสดีครับ